ในขณะที่พรรค เพื่อไทยศึกข้างในเองก็ยังไม่นิ่งนะ
อืม
ไม่นิ่ง
ก็
รายชื่อรัฐมนตรีตามหน้าเสื่อเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้มีคนอยากได้แฮะ
เออ
มีคนอยากได้
ที่เป็นข่าวว่ามีรายชื่อเอ่อเกินตำแหน่งไง
อืม
คือมีสองพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ใคร
ที่ส่งมาชื่อเกินตำแหน่ง
ใช่
ใช่ไหม
ตอนนี้ที่ลุ้นกันระทึกสสอิ่มลุ้น
อืม
นี่อาจารย์ชูตอนนี้นิ่งละ
นิ่งแล้ว
นิ่งละ
น่าจะสำนักนายกครับ
นิ่งละ เผ่าภูมิยังไม่นิ่ง
ผมไม่นิ่งเหรอ
ไม่นิ่งครับเพราะมีพออีกพอหนึ่ง <laughs> พอพึ่งกับพอพานเนี่ยจะแย่งกันอยู่เงี้ย
เอาหมอพึ่งเหรอ
เออพอพึ่งคือเผ่าภูมิ พอพานเนี่ยใครไม่รู้แต่ประเภทแบบว่า
<laughs>
เก๋าอะ
เก๋าใช่ไหม
เก๋าอะเก๋าอะอยู่ที่ไหนเข้าที่นั่นอะ
ชื่อเล่นแดงป่ะ
<laughs> เอานี่เขายังไม่นิ่ง
ไอ้นี่คือบิ๊กบิ๊กบิ๊กอ้วนเนี่ยนิ่งยังกลาโหมบิ๊กอ้วนเนี่ยนิ่งยังบิ๊กอ้วนเนี่ย <laughs> นิ่งยัง
นิ่ง
นิ่งเหรอ
แต่หาพาณิชย์ไปแทนนะ
แล้วกระทรวงพาณิชย์ใครอ่ะถ้าบิ๊กถ้าถ้าคุณภูมิธรรมมาอยู่นี้เนี่ย
โอ้ได้หมดนี่
เห็นว่าบิ๊กอะไรนะพออยากนั่งพาณิชย์เหรอ
ก็เห็นว่ากันว่าเห็นว่ากันว่าเขาเช็คกันให้บอกบอกว่ามันคนละพอกันหรือเปล่าพี่โอ
โอ้โหขนาดนั้นเลย เออ
ระวังเขาชื่อพ้องชื่อพ้องนามสกุลต่างก็ได้
เออ
ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกว่าคนที่ถืออยู่และคนที่ตัดสินน่ะ เขาสงบเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาคือของเพื่อไทยเนี่ยถ้าดูตามหน้าทั้งหมดเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่หลวงมากนะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคือใครต้องให้ชัดนะฮะ
อ๋อ
อันนี้สำคัญมาก
ไม่คุณทักษิณประกาศแล้วบนเวทีงาน Dinner Talk ของเนชั่นน่ะชัดเจนที่สุดเนื่องจากแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีที่พูดง่ายๆต้องการประคบประงม
อืม
ต้องการทีมทำงานเพราะฉะนั้นต่อไปการแก้ปัญหาจะเป็นทีม
ครับ
หัวหน้าทีมกหัวหน้าทีมขอหัวหน้าทีมคอ
เออ
และแพทองธารก็จะจี้งานจากหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
เอาแบบนั้นครับอืม
อ่ะมาดูพรรคอื่นภูมิใจไทยก็เหมือนเดิมครับแต่ก็ลุ้นคุณสมบัติของคุณชาดาไทยเศรษฐ์แล้วกัน
เอานี่นี่นี่ชาดาไทยเศรษฐ์ตอนนี้คุณเห็นภาพหนึ่งไหม
ครับ
ออกงานน่าดูเลยนะวันก่อนลงใต้
ครับ
มอบที่ดินที่หาดใหญ่
อืม
ต่อมาลงภูเก็ต
ใช่ไหม
อ่านี่ลงภูเก็ตลง action เลย
ก็ส่งชื่อเดิมก็รอดูเรื่องของคุณสมบัติ
พี่วี
ครับ
แปลความง่ายๆอย่าแตะภูมิ
อย่าแต่ภูมิใช่ไหม
เอออย่าแปะอย่าแตะศาลพระภูมิ เจ้าที่มันแรง
แต่เรื่องคุณสมบัติเป็นอีกเรื่องนะต้องดูกฤษฎีกาเขาสรุปอ้าวพรรคต่อไปพรรคของชาติไทยพัฒนาก็เหมือนเดิมประชาชาติเหมือนเดิมประชาธิปัตย์ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม รอเทียบอยู่
รอเทียบ
รอเทียบลุงป้อมนี่ไง
รอเทียบลุงป้อมเลย
ตอนนี้ยังไม่เชิญจนกว่าป่ารอยต่อจะสงบว่าตกลงเอายังไง
จริงจริงจริง
ถ้าป่าสงบจบ
จริงลุงลุงป้อมลุงป๊อตน่าไปเช็คดูว่าจดหมายที่กรอกประวัติที่จะส่งให้ลุงป๊อตอ่ะ
อ่า
ก็อาจจะขับรถเลยมาประชาธิปัตย์ก็ได้ คือจดหมายนั้นแหละก็ส่งก็ส่งผิดที่
จริงๆมันใกล้กันนะ
มันส่งผิดที่
มันวิ่งเข้าป่ากับวิ่งเข้าตรงนั้นอ่ะห่างกันนิดเดียว วางเวียกฝั่งสามเสน
พลังประชารัฐเนี่ยสุดท้ายแล้วน่าจะลุ้นกันสองคนนี้แหละครับ
สองคนนี้ครับ
สองคนนี้มีลุ้นที่สุด
ไม่รู้ใครเป็นใครล่ะ
อ่า
ถ้าคนหนึ่งว่าการอีกคนหนึ่งรัฐมนตรีช่วย
อ่า
มันอยู่ที่ผู้กองจะเชื่อใจใคร
ครับ
มาอีกพรรคหนึ่งรวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติตอนนี้นะลุ้นเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะมีคนยื่นเนี่ยนะคุณคุณอะไรคุณแจ็คอ่ะ
อืม อืม นะคุณแจ็ค
ยื่น
วัชระ
แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างชัดว่าโควต้าที่จะเพิ่มมารัฐมนตรีช่วยจะไปอยู่ที่กลาโหมและนี่เลยนี่เลยเสคนข้างกายลุงตู่มีลุ้นตอนนี้ก็มีชื่อนะพลเอกนิมิตเนี่ยสุวรรณรัตน์เนี่ยนะโอ้โห
ทอง นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
อ่าเป็นพลเอกได้ลุ้น
ได้ลุ้นไหม แต่เขาบอกว่าได้ลุ้นเนี่ยได้
ลุ้นเมื่อไหร่นะเป็นนี่ เป็นพูดง่ายๆวางรัฐมนตรีช่วยกลาโหมไว้รอบนี้
ครับ
อิงแอบกับเงาที่ทาทับอยู่คือใคร บิ๊กตู่
คือถ้าไม่ใช่เสมิตรเนี่ยก็ ต้องเสบิ๊กบิ๊กเล็กเหรอ
บิ๊กเล็กบิ๊กเล็กเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ปัจจุบัน
ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็คือสายตรง
ไม่เท่ากัน
ลุงตู่
ไม่เท่ากัน
เหรอ
วางบิ๊กเล็กเป็นอีกแบบนึงครับ
ครับ
แต่วางนิมิตเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
คนละนั้นเลยใช่ไหม
คนละแบบกันเลยและนำทัพเข้าไปสู่อะไรเป็น symbolic ในเรื่องการเลือกตั้งได้
เพราะฉะนั้น รัฐมนตรีช่วยกลาโหมต้องจับตาเสมิตรนะเสข้างกายของตั้งแต่ลุงตู่ว่าจะมานั่งในตำแหน่งนี้หรือไม่
เขาว่ากันว่า
ครับ
ภายในสัปดาห์แรกไม่เกินสัปดาห์ที่สองครับครม.อุ๊งอิ๊ง จะสำเร็จลุล่วงแล้วจะได้แถลงนโยบายเพื่อไป kick off ว่าด้วยเรื่องของแจกเงินดิจิทัลให้กับประชาชนและสิ่งนี้ได้รับการยืนยันจากคุณ
ครับ
ภูมิธรรมเวชยชัยเรียบร้อยครับ
อืม ว่าต้องกลางเดือนหน้าต้องมีผลเลยนะเพราะถ้าเลยจากนั้นเนี่ยกันยาไม่ได้ประชุมครม.ไม่ได้แถลงนโยบายเนี่ย
อ่า ครับ
เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่จะแจกไปเดินสดก่อนเนี่ย สิบสี่จุดห้า
อืม
ล้านคนเนี่ย
อืม
นะมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องครบสามบวกก็ได้นะ
ครับ
แต่งตั้งไปก่อนเลยคนที่แบบคุณสมบัติชัวร์ๆแล้วเนี่ยสักยี่สิบ
ใช่
สามสิบคนแต่งเพื่อที่จะเคลื่อนได้ไงนี่ไปช่วยน้ำท่วมยังยังลำบากนะ
ใช่บริหารราชการแผ่นดินตอนนี้นายกรัฐมนตรีรักษาการเป็นปฏิบัติหน้าที่ครับโดยรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย
ครับ
ในขณะที่คุณแพทองธารได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จริงแต่ ยังไม่เข้าทำเนียบเพื่อปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับ
ตอนนี้ลงพื้นที่ก็ไปในฐานะ ของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ
เออนะก็บอกแล้วศึกศึกนอกเนี่ยนะต้องศึกนอกของของพลังประชารัฐของลุงป้อมเนี่ยก็คือรอยร้าวระหว่างลุงป้อมกับเนี่ยคุณทักษิณเนี่ย
เออ อ่า คุณเป็นคนซักถามคุณทักษิณไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ถามคนอยากรู้ ว่า
ตอน
ได้คุยกันไหม
คุณทักษิณยืนยันนะครับกรณีของลุงป้อมเนี่ยเราอายุกันมากแล้ว
เออ
เข้าวัดฟังธรรมฟังธรรมะกันสักหน่อยนะจิตใจมันจะได้สงบกันนะ
เออ เออนี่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 ศึกนอก
ศึกนอก
ศึกใน
เอาเอาศึกนอกยังไม่บรรจบนะครับตอนนี้ว่ากันว่ารายชื่อที่ส่งไปยังไม่สะเด็ดน้ำระหว่างกลุ่มผู้กองกับกลุ่มบ้านป่าลอยต่อครับ
อ่าแน่นอนครับเกิดศึกในเนี่ยฮะหลังจากล่าสุดผู้กองบอกขอเป็นอิสรภาพหลังจากใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยหกปีนะ
อ่า ครับ ถึงเวลาที่ต้องเดินออกมา
เออ
และจะไม่ทะเลาะกับใครและถึงเวลาที่ต้องประกาศความเป็นอิสรภาพของตัวตนแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้ทีมผู้กองปึกครับยี่สิบ plus กับ
ยี่สิบ plus ใช่ไหม
ยี่สิบ plus ครับเพราะทุกคนอยากจะได้ อยู่กับคนที่มีอำนาจครับ